พี่น้องพลเมืองบางปูทุกท่านครับ กับคำถามหลายคำถามที่ท่านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการชำระภาษีต่างๆ ว่าภาษีอะไรที่ต้องชำระบ้างชำระได้ที่ไหนชำระอย่างไรคำถามเหล่านี้เทศบาลตำบลบางปูเรามีคำตอบครับ เทศบาลตำบลบางปูนะครับมีการจัดเก็บภาษีอยู่สองประเภทครับคือการจัดเก็บภาษีที่ดินและการจัดเก็บภาษีป้ายครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องพลเมืองบางปูทุกท่านผู้เป็นเจ้าของที่ดินและผู้ประกอบกิจการต่างๆโปรดฟังทางนี้นะครับ ท่านที่มีที่ดินในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูครับท่านจะได้รับหนังสือแจ้งประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างส่งไปที่บ้านของท่านครับ ส่วนท่านผู้ประกอบการค้าและร้านค้าต่างๆท่านจะได้รับหนังสือแจ้งยื่นแบบแสดงรายการเพื่อชำระภาษีป้ายจากเทศบาลตำบลบางปูครับและเมื่อท่านได้รับหนังสือแล้วพี่น้องประชาชนผู้ถือสิทธิ์ครอบครองที่ดินของท่านและพี่น้องประชาชนผู้ประกอบกิจการต่างๆในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู ท่านสามารถชำระภาษีสองประเภทของท่านได้ผ่านสองช่องทางนี้นะครับ ท่านสามารถติดต่อชำระภาษีของท่านทั้งสองประเภทได้ด้วยตนเองครับที่สำนักงานเทศบาลตำบลบางปูในวันและเวลาราชการนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางครับท่านสามารถทำได้ง่ายมากโดยท่านสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แอด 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 เลยนะครับ และหลังจากนั้นครับท่านก็สามารถชำระภาษีของท่านได้ผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆที่ท่านสะดวกสะดวกได้เลยครับ อ้อลืมบอกไปครับว่าเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยนะครับเขาเป็นสถานที่สำหรับจดทะเบียนพาณิชย์ด้วยนะครับสำหรับผู้ประกอบการค้าใหม่โดยท่านสามารถเดินทางมาจดทะเบียนการค้าของท่านได้ด้วยตนเองเช่นกันนะครับในส่วนของระยะเวลาในการชำระภาษีป้ายนะครับสามารถชำระได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยครับถึงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ และในส่วนของภาษีที่ดินครับท่านสามารถชำระได้ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการชำระภาษีดังกล่าวครับซึ่งเป็นหน้าที่ของพลเมืองบางปูของเราจึงอยากทำความเข้าใจและขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องพลเมืองบางปูทุกคนครับร่วมกันชำระภาษีตามหน้าที่ของพวกเราทุกคน เพราะการพัฒนาของท้องถิ่นที่ยั่งยืนของพวกเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเราเองครับ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม เก้า ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ในวันและเวลาราชการนะครับพูดแล้วอย่าช้าทีครับรีบมาชำระภาษีกันนะครับหากมาช้ากว่ากำหนดโดนปรับจะหาว่าไม่บอกกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย